สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้หญิงหวานๆแล้วก็ตามหาน้ำหอมกลิ่นหวานๆบ้างใครเหมือนพี่เวลาจะซื้อน้ำหอมแล้วก็แบบ search Google ดูว่าเฮ้ยกลิ่นไหนหอมหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะเอาน้ำหอมกลิ่นหอมหวานที่พี่ใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมหวานจริงๆนะ มาเปิดให้ดูกันแล้วกันนะคะตอนนี้ที่ชอบมากโปรดมากเลยตอนนี้โปรดจริงๆนะคือโคเอนี่ตกอันดับไปก่อนเลยก็คือเจ้าวาเลนติโนตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่มันจะมีดอกสีครีมครีมอ่ะ เป็นกลิ่นที่หอมมากหวานมาก มันจะเป็นความรู้สึกแบบหอมหวานแบบเฮ้ยมันเป็นน้ำหอมที่หอมจริงๆอ่ะมันจะหวานแบบเป็นผู้หญิงหวานๆเหมือนแบบกลิ่นดอกไม้อะไรเงี้ย คือโดยรวมแบบชอบนะชอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกลิ่นมันดีแล้วขวดแบบทุกอย่างมันโอเคหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆทำฝามันหายแหละซื้อที่ดิวตี้ฟรีราคาเท่าไหร่นะ 2,000 กว่าบาทหรือ 3,000 กว่าบาทเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่า พี่ได้ลด 20% เพราะพี่มีบัตรลด 20% ก็ มันตกเท่าไหร่พี่ก็จำไม่ได้พอดีทิ้งกล่องไปกล่องอยู่ที่บ้านคือกล่องอะไม่ได้ทิ้งหรอกแต่ว่า King Power เนี่ยเขาจะแปะราคาไว้ที่พลาสติกแล้วพอเวลาเราแกะออกเอาพลาสติกออกเนี่ยราคามันก็จะหายไปด้วยก็ต้องจดไว้ถ่ายรูปไว้หรือไม่ทีก็คือดูในบัตรเครดิตเราว่า เรารูดไปเท่าไหร่หรือว่าบัตรของ King Power อะไรอย่างเงี้ยนะ กลิ่นที่2ตอนนี้ที่กำลังมาแรงก็คือหลายๆคนน่าจะรู้จักเจ้า Miss Dior ตัวนี้ อันนี้เป็นขวดใหม่ยังไม่ได้แกะนะ ขวดนี้นี่ซื้อที่พารากอน 4,900 บาทนะคะขวดนี้ไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าเพื่อนให้มาเพื่อนสนิทอ่ะ เพื่อนสนิทซื้อให้ ขวดนี้เพื่อนที่สนิทมากๆเลยเงี้ยเป็นคนซื้อให้ ก็ เขาเป็น Miss Universe รอง Miss Universe เมียนมาปี 2014 อะไรเงี้ยเขาก็ให้เราแบบเหมือนอยากให้ก็ให้อะไรเงี้ยราคา อยู่ตรงข้างกล่องนี้เนาะ ซูมนะ มันมีปัญหามากเลยโซนี่เนี่ย 4,900 บาทแล้วกัน 4,900 บาทขวดนี้แกะขวดออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะแบบจะมีโบแล้วก็น้ำหอมเป็นน้ำสีชมพูอ่อนๆใสๆกลิ่นหอมๆหวานๆมันก็หอมนะแต่ความรู้สึกแบบพี่รู้สึกว่านี่หวานกว่า แต่ด้วยอารมณ์แบบ Dior Miss Dior มาในกระแสมากอะไรเงี้ยก็จำเป็นต้องมีใช่ไหมแต่ความรู้สึกพี่ว่าวาเลนติโนหอมกว่านะพี่รู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกแบบหอมแบบหอมจริงๆอะ หอมแบบเฮ้ยทำไมเป็นผู้หญิงหอมได้ขนาดนี้เอา แหม มาดูตัวต่อไปโคเอตัวนี้ก็ จะหมดแล้วแต่ไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ยังเป็นน้ำหอม ที่หอมนะแต่ถามว่าซื้อเพิ่มไหมไม่เพิ่มละเหมือนกับว่าเราก็อยากที่จะลองกลิ่นใหม่ๆแบบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆไปบ้างอะไรเงี้ยมาดูตัวนี้ซื้อมายังไม่ได้แกะ ซื้อมาจาก King Power 3,800 บาทนะคะก็คือ Valentino เหมือนกัน สำหรับเจ้าตัวนี้เป็น Valentino เหมือนกัน ซื้อมาในราคา 3,800 บาท กล่องสีชมพูนะคะ แล้วก็พี่ลดได้อีก 20% เห็นไหม3,800 บาท ลดได้อีก 20% พอลดได้ 20% แล้วก็สอยเจ้าตัวนี้มา ความรู้สึกแรกเนี่ย ซื้อขวดนี้มาก่อนเถอะ ก่อนจะมาซื้อขวดนี้ คือดมกลิ่นแล้วชอบ แล้วแบบว่าตัดสินใจพอเดินออกไป เฮ้ย มันก็อยากได้ทั้งสองกลิ่นอะก็เลยตัดสินใจซื้อมา2ขวดเลย แล้วตอนไปพม่าก็ตัดสินใจแกะขวดนี้ก่อน แล้วก็เลยยังไม่แกะขวดนี้เลย เพราะว่าแบบชอบกลิ่นนี้มากอะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมแล้วมันประทับใจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ ไปพร้อมๆกันเลยละกัน เพราะว่ายังไม่ได้แกะเลย 3,800 บางคนแบบลดตามหน้าบัตรอาจจะลดได้ 10% 15% อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้ำหอมแบบลดได้สูงสุดคือ 20% ตามหน้าบัตรเราเลย ถ้าหน้าบัตรเราได้ 20% เราก็ลดได้ 20% นั่นเองนะคะ ก็แกะกล่องออกมานะคะ ข้างในก็จะเป็นวิธีคู่มือวิธีการใช้อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหมนะ อยากพยายามให้กล้องมันซูมมากๆหน่อย มันจะเป็นคู่มือวิธีการใช้วิธีการฉีดอยู่ตรงฝากล่องนะคะ ซึ่งแบบปกติไม่ต้องสอนก็ได้ไหมอ่ะ มันก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่น่ายาก แกะกล่องออกมาคือชอบขวดอะ ขวดดู luxury มาก ขวดสวยไหม ขวดสวยมาก กลิ่นหอมมากตั้งแต่เปิดขวดออกมากลิ่นแบบขวดแบบ luxury แล้วก็น้ำหอมเป็นสีชมพูอ่อนๆ ไอ้ขวดนี้เนี่ย น้ำหอมมันจะออกสีเหลืองๆ เห็นปะ แต่อันนี้มันจะออกแบบออกชมพูกว่านิดนึง แต่ว่าเหลืองน้อยกว่า แต่ในขณะที่ Miss Dior คือสีชมพูเลยอะ น้ำหอมมันจะสีชมพูเลยนะ โคเอก็สีออกเหลืองๆ แล้วก็จะมีที่ครอบตรงนี้ กันเวลาเรามือไปโดนที่กดปุ่มนะคะ กลิ่นเขาก็แบบหอมอะ แต่นะ ไหนๆ ก็หอมอะ หอม หอม เลือกไม่ถูกเลยสองกลิ่นเนี้ย คือแบบ เอาแบบต้องมีอะ สลับกันใช้วันละวันแล้วกันแบบ มันหอมอะ หมดนี้ก็คือเป็นน้ำหอมที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้นะ ส่วนตัวซื้อ Chanel Number 5 มาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันเซ็กซี่ มันไม่ใช่เราอะ มันไม่หอมหวานอะ คือมันขาดความเป็นพี่อะ คือใครที่ตามพี่อยู่ก็จะรู้ว่าพี่เป็นผู้หญิงหวานมากๆ พอสมควร แต่ตอนนี้พี่ก็ลดดีกรีความหวานตัวเองลงมาบ้างแล้วนะ ก็เทคนิคในการฉีดน้ำหอมให้แบบหอมมากติดทนก็คือหนึ่งเราจะฉีดตรงจุดที่มันจะแบบ มีเขาเรียกอะไรอะมีเส้นเลือดใหญ่ ก็จะมีบริเวณข้อมือตรงนี้ แต่อันนี้มันจะกลิ่นแล้วก็จะมีแป้งนิดๆนะ ขวดเนี้ยมันจะมีความรู้สึกว่าแป้งนิดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวชอบกลิ่นนี้มากกว่าอ่ะแล้วก็จะฉีดบริเวณหลังหูตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็บริเวณต้นคอ ข้อพับแขน ข้อพับมือ ข้อพับเข่า แล้วก็ตรงตะตุ่มนั่นเองนะคะ ก็จะได้ความรู้สึกที่แบบว่าหอมไปทั้งตัวนั่นเอง แต่แบบบางทีก็แอบเอามาแบบฉีดผมนิดๆอะคือฉีดใส่หวีแล้วก็หวีๆให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยหอมทั้งตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็มามินิรีวิวสั้นๆนะคะ ว่าแนะนำน้ำหอมกลิ่นหวานๆให้ละกันเผื่อใครจะแบบคิดไม่ออกว่าอยากซื้อน้ำหอมอะไร แล้วก็เป็นผู้หญิงหวานๆเหมือนพี่แล้วก็อยากจะได้น้ำหอมหวานๆก็ลองไปเลือกดมกลิ่นที่เคาน์เตอร์ดูก่อน ก่อนจะซื้อได้เราตัดสินใจได้เราลองฉีดไปก่อนแล้วก็เดินวนรอบดูหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันเข้ากับกลิ่นเหงื่อเราไหมมันโอเคไหมมันเป็นตัวตนของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะอันนี้ฉีดมากจนมึนหัวละยังไงนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็จะพยายามที่จะเอารีวิวดีๆมาฝากให้เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้สวัสดีก่อนนะคะ